คำสั้นๆที่ความยาวมัน ไม่ถึงนาที แต่ทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้สาวยังออกมาหูโต บ่นอ เรื่องมือนี้ไอ้สิบอกคือต่อ แต่อยากขอให้เห็นแก่หากเฮา เก็บเอาไว้ก่อน <laughs> สับนี่ก่อนด้วยเนาะครับเนาะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะฮะมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับอ่ะวันนี้ถ่ายไปรอบๆบรรยากาศเขียวๆแล้วก็เสียงนกร้อง นะแต่ว่าหลักๆวันนี้น้าหนวดจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตดู อ่ากวักมรกตด่างของเรา นี่ที่น้าหนวดแยกกอเมื่อวันก่อน นะครับหลายท่านก็สอบถามมานะครับว่าตอนนี้แยกมาแล้วเนี่ยเขาเป็นไงบ้าง ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มจากต้นนี้ก่อน นี่ ให้ดูค่อยๆดูไปนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ ฟริง นี่ หนูกำลังจะมีน้องแล้วครับน้าหนวดอ๋อไม่ใช่ครับสิหนูกำลังจะมีน้องแล้วค่ะน้าหนวดนี่น้องของหนู โอ้ย ดูนะฮะดูใกล้ๆนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ย อ่าเป็นลักษณะของ กวักออกมาเนี่ยด่างแน่นอน ดูลำต้นเขาเนี่ยสีชมพูเห็นไหมฮะ แล้วทีนี้ ตรงที่หน่อเขาออกเนี่ยเขาก็มาออกตรงที่สีชมพูพอดี นะครับแต่ถ้าเป็นพวกฮาร์ฟแบบว่าฝั่งหนึ่งเขียวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย สีชมพู ถ้ามาออกฝั่งเขียวก็แสดงว่า การันตีได้เราสามารถจะสร้างเปอร์เซ็นต์ได้ว่าเขาจะเป็นสีเขียวนะฮะ กวักด่างเนี่ย ไม่ใช่ว่าพอออกมาแล้วจะด่างหมดนะครับบางทีอาจจะมีเขียวปนมาด้วยเพราะว่าเขาด่างเขามีทั้งเชื้อเขียวและเชื้อด่างนะครับแล้วก็สามารถจะออกมาเผือกได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่ากวักเนี่ยมันก็เลือกคนเหมือนกัน <laughs> นะบางทีออกมาเผือกบางทีออกมาเขียวก็มี นะครับอ่านี่ต้นนี้ต้นนี้ดูสีชมพูแบบนี้ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวนั้นหนวดเข้ามาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ามาดูอีกต้นหนึ่ง อุ้ยตายแล้วเห็นซะแล้ว <laughs> ก็ใช้ดูข้างบนก่อนนี่ ต้นนี้ก็สวยฟรุ้งฟริ้งนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ตอนนี้ออกน้องมาแล้วโหน้องยาวมากเลยอันนี้มาไวใช้ได้ นะครับมาไวใช้ได้ อ่าลักษณะแบบนี้ก็แน่นอนนะฮะ นะครับ ก็ด่าง ดูลำของเขานะครับ อันนี้คือ อ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือคลิปที่น้าหนวด เอากอมาแล้วก็แยกกอนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูสองต้นนี้ ถ้าดูสังเกตรอบพื้นที่รอบๆนะฮะตรงนี้ นะครับ ถามว่าทำไมน้าหนวดเอามาวางไว้แถวนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมวางไว้ในที่ร่มก่อนอ่าวางไว้ในร่มประมาณสัก อ่า อาทิตย์หนึ่งได้นะฮะอาทิตย์หนึ่งได้อาทิตย์กว่าๆนะครับแล้วก็พอเขาเริ่ม อ่า เรียกง่ายๆว่ารากเขาเริ่มจับแล้วนะฮะสังเกตยังไงรากเริ่มจับก็คือ เวลาเราเวลา เราโยกเนี่ยก็คือลำต้นเขาจะไม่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 โยกไปกับดินด้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือสังเกตแล้วเฉยๆนะก็คือเราพอจะรู้แหละนะครับว่าเอาไม้ค้ำไว้ด้วย นะครับพอดินเขาเริ่มจับแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะน้าหนวดก็เริ่มเอามาให้อยู่ใต้ร่มไม้ตอนนี้ก็อยู่ใต้ต้นหม่อนนะครับ อ่าต้นนี้ก็เหมือนกันเข้ามาพร้อมกัน มาดูอีกต้นหนึ่ง ทางนี้ โอ้เซเซเซ นี่ต้นนี้โอ้โหต้นนี้ก็สวยนะครับฟริง เห็นไหม นี่ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่มีน้องเดี๋ยวดิ ต้นนี้น้องยังไม่ออกนะครับ ยังไม่มีน้องนะ ต้นนี้ก็สวยงามมากเลย อันนี้ต้นนี้เนี่ยอยู่ใต้ อ่าใต้กล้วย <laughs> เอาอยู่ใต้กล้วยไหม เนียนๆอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ยังมีพวกที่อ่าน้าหนวด อ่า ชำที่เป็นรากเป็นอะไรด้วยนะเป็นใบด้วยนะครับ <coughs> แต่ค่อยพาไปดูนะมันอยู่คนละที่กัน ตอนนี้อันนี้ด่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับด่างซีกหนึ่ง นี่ นะครับ ด่างซีกหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่า อ่าเขาจะมีด่างหลังใบด้วยนะ ถ้าน้าหนวดจำไม่ผิดนะหรือว่าจำผิด เดี๋ยวนะ จำผิดมั้ง <laughs> มันถ่ายไม่ได้อ่าไม่เป็นไรอันนี้ให้ดูแค่นี้ นี่ อันนี้กิ่งเนี้ยจริงๆแล้วตอนนั้นอ่ะก็คือตอนที่เราแยกมากิ่งนี้เขายังอ่อนๆอยู่นะฮะ ตอนนี้สีก็เริ่มเข้มขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ด่างแต่ว่าด่างด่างไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ พออยู่ใน โทรศัพท์เนี่ยสีก็สดมากนะครับ เนี่ยก็จะเห็นด่างเห็นไหมฮะนี่ก็จะด่างออกมาเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ สวยก็เป็นเสน่ห์ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับกวักด่างกวักด่างเนี่ยถือว่าตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะว่า กว่าที่ จะเลี้ยงได้ฟอร์มกอเนี่ยให้เขาขึ้นมาเป็นกอเนี่ยก็ถือว่าต้องใช้เวลา นะครับแต่ว่าการขยายพันธุ์เนี่ย ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวว่างๆนะหนวดจะมาขยายพันธุ์นอกเหนือจากการแยกกอมันก่อนผมแยกกอให้ดูไปแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวว่างๆนะหนวดจะมาขยายพันธุ์แบบต่างๆ นะตอนนี้ผมก็ ก็มีการขยายพันธุ์จากใบจากก้านอยู่นะฮะก็เง่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็ยุ่งๆอยู่นะครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อย มาเจอกันใหม่นะหนวดมีพืชอื่นนะ ที่จะให้เพื่อนๆมาดูด้วยนะฮะหลายๆ หลายๆชนิดอยู่ที่เป็นพืชด่างนะครับเดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตเพราะว่าช่วงนี้ก็ หม่อนเราไม่ได้ทำอะไรเขานะครับวันก่อนตัดหญ้าเรารอใส่ปุ๋ยอยู่ตอนนี้ให้ฝนมาอีกนิดนึง นะครับ อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วก็ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อมเหมือนเดิมพี่ต้อมเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าสบายดีไหมล่ะพี่ต้อม คิดฮอดเด้อเอ้ยเด้อคิดฮอดทุกๆคนเหมือนกันนะครับอ่ะฝากช่องพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับก็แวะไปติดตามรับชมช่องพี่ต้อมได้ นะฮะก็ยังมีความสนุกสนานความบันเทิง มีสาระต่างๆให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะฮะทางช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องน้าหนวดนะครับนั่นก็คือช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดี และท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ